วันนี้เจสุดยอดมากเลยนะ พี่ยกนิ้วให้เลย
เจ มีอาหารที่เป็นเนื้อปลาเกรดพรีเมียมไหม
ขอแบบแน่นๆเต็มๆคำอ่ะแล้วก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมามีเปล่า
มี
โอ้
ดี
ไลท์
มีโอดีไลท์เหนียวไลท์เลย มีแมวต้องมีโอ
Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์ เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย รสชาหมักคอมบูชา อร่อย ลองเลย
ดาวไดกิน
ห้าดาว ดาวคุ้ม มีประหยัดกว่า หมื่นสามพัน
ไดกิน Max Inverter Star Series
ใหม่ดาวนี่คุณอาจเลี่ยงฝุ่นและมลภาวะไม่ได้ แต่คุณลองใช้ดาวนี่การ์เด้นบลูมได้ ด้วยเทคโนโลยี anti-dust ช่วยปกป้องเสื้อผ้าจากฝุ่นมลภาวะ ให้คุณสดชื่นได้ทั้งวัน
ต้องดาวนี่การ์เด้นบลูม
ไดกิน คุ้มดีมีคืน คืน wallet สูงสุดมูลค่า สามพันสองร้อย บาท
คุ้มง่ายแค่ลงทะเบียนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
โอ้เอาครีมนวดผมอิงไปใช้สินะ
เปล่าแต่อิงควรใช้ ทู in วัน ของโอนะ
ใหม่ Head and Shoulders แชมพูผสมครีมนวดผมในขวดเดียว ช่วยขจัดรังแคและช่วยบำรุงผม
ครีมนวดผมเหรอ
ไม่ใช่ ทู in วัน ของอิง
Head and Shoulders ทู in วัน
ไม่ง่ายเลยที่ผ้าขาวจะกลับมาดูขาว ผ้าขาวดูเหลืองขึ้น เพราะคุณทำให้ผ้าขาวขึ้นไม่ถูกวิธี ลอง Vanish Crystal White ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish สูตรที่ช่วยให้ผ้าขาว ดูขาวขึ้นถึง ห้า ระดับ รองเท้าถุงเท้าขาวที่สกปรกเต็มไปด้วยแบคทีเรีย ใช้ Vanish ที่มี Active Oxygen ช่วยขจัดคราบและช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดูขาวขึ้นและช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย ใช้ Vanish Crystal White คงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
สูตรใหม่ Super Espresso ทรี in วัน เพิ่มเสน่ห์เฉพาะตัวอีกขั้น สูตรกาแฟเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้มขึ้น หอมขึ้น เข้มสะใจขึ้น ลองเลย
งอนกันอีกแล้ว วิธีนี้ดีแน่
แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี ดี เอช เอ และโปรไบโอติก แอล พี อาร์
I'm sorry.
ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ นมตราหมี